จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี นายอธิสรรค์อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วย นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจนักเรียนนักศึกษา และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธี จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณร เพื่อเป็นการรวมใจไทยทั้งชาติในการแสดงความจงรักภักดี ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระเชษฐภคินี และพระอนุชาสองพระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร เมื่อแรกประสูติทรงดำรงพระอิสริยยศ หม่อมเจ้า มีพระนามว่าหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชร มหิดล ต่อมาได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าจักริยาภามหิดล จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล ภายหลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ทรงเป็นทั้งนักกีฬาขี่ม้าและอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานพระยศ พันเอกหญิง ในฐานะพระอาจารย์หัวหน้าแผนกโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า อัตราพันเอก นอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ สิริวัณณวรี และ เอส โฮม